อัศจรรย์ใจกุ้งกุมกินปลาบึกใหญ่ ปลาซิวไล่สวบแข้หนีไปซนเขียดจีนา พี่น้องเอ๋ย
สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับมาดักกุ้งกับยายพี่น้อง
จ้า
นี่ครับ
สวัสดีจ้ามาใส่กุ้งให้มันหมานเด้อ
<laughs> เมื่อนี้มากับยายพี่น้อง
<laughs> มากับยาย
บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาป้าอ้อยยามแรงๆนะครับเนาะ สีหมันบ่หมันกระทะรุ่นเบิ้งมืออื่นเศร้าพุ่นล่ะพี่น้อง
อืม
นี่นะ หัวอาหารปลาดุกครับผมมีโอกาสได้กลับบ้านเกิดครับ ไหนยายเอาให้เราเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู นี่ครับ เอากระใส่เหยื่อมาเรียบร้อยแล้วครับผม
อืม กลางตัวนี้
จังใดกะ
อืม
ไปเบิ้งหมายนำกันพี่น้อง
กลางไว้
เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปเบิ้งหมายเลยนะครับเนาะบรรยากาศ ดีดีพี่น้องครับ ดักกุ้งหน้าหนาวสีหมันบ่หมันก็ไปเบิ้งนำกัน นี่ครับผมบรรยากาศใหม่ ของเขานะครับเนาะ
ใส่กุ้งกุ้ง
ดักกุ้งมาท่านวะยายวะ
ใส่ด้วยบ่เนี่ย
ใส่เหยื่อแล้ว ยายว่า
ใส่กุ้งใส่กุ้ง
หมายนี่ก็เป็นหมายห้วยปูนเนาะครับเนาะหมายบ้านเกิดสายระดับแนวแหละพี่น้อง มีโอกาสได้กลับมาแต่ มองเฮ็ดงานนะครับเนาะก็เลย พายายมาหาดักกุ้ง เราจมอยาก ดักน้ำลานหลายเที่ยวแล้วล่ะครับผม กำลังเตรียมพี่น้องเบิ้งครับผม เอา ไปหาไส้กันเลยเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่นะครับผม
เอาใส่สองอันบ่
ยายก็ กลางดัง ไว้
พี่อันนั้นเอาอันหัวอาหารมาไว้พี่
ถ้าดัก เออบนบ่ไปหยังใส่หมองไหนก็ได้ยาย นี่แหละครับ แนวดักกุ้งเขาก็เอามาสิบหลังนะครับเมื่อนี้ครับ ที่หมานบ่หมาน มาเบิ้งมารุ่นตอนเช้าๆใส่กุ้งตอนหน้าหนาวพี่น้องครับ บรรยากาศนี่บ่ธรรมดานะครับหนาวแห้งพี่น้องครับอีสานบ้านเรา ผมกลับขับรถมาแต่ทางเหนือก็ บ่หนาวเท่าอีสานพี่น้องครับ ทางบ้านผมก็หนาวครับ เย็นเข้ากระดูกนะครับเนาะ ที่มาฮอดห้าวห้าวไปทั่วที่พี่น้องห้าวนาห้าวตา ปากแตกเบิดครับผม เอา บรรยากาศก็ได้ที่แล้วพี่น้องพายาย ลุยต่อแล้วพี่น้องครับ ดักกุ้งไว้ครับผม แขกพี่น้องครับ รุ่นถ้าเบิ้งเน้อมืออื่นเศร้าพี่น้อง หน้าหนาวครับ คือบ่น่าจะมีคนรักหรอกเนาะครับเนาะ
เพียมาเสียเพียหำฟังเพีย
ฮะ
ฟัง เขาสิบ่รักบ่ไปเห็น
บ่เป็นหยังดอก รักกระซ้ำมัน
เอาเขาบ่เอาหรอก
รักก็รักไปเชื่อไหม
มัดมุดมุดได้ยัง
บ่เป็นหยัง ไปเป็นหลังต่อไปพี่น้อง ไปเบื้องหลังต่อไปครับ
อ้าวใส่กุ้ง
เอา
หมานเด้อ
หลังนี้ให้ยายลงพี่น้อง ที่หมานบ่หมานนะ
กุ้งหลาย
รุ่นเบิ้งนำกัน
มันเนี่ยใส่กุ้งนะ บ่เคยได้ใส่จักเที่ย
เราเห็นหลานไส้ยวนทางเหนือพี่น้อง
เออ
เห็นหลานไส้ยั่วทางเหนืออัน
เออ
กลับมาบ้านเราพายายไปในเด้อท่านวะ มันพี่น้องครับ นี่แหละคุณยายสายลาดับแนวอีสานอินดี้นะครับ ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นนำกันมื้อเช้าเนาะยาย
เออ ไปพูดบอกเนี่ยหำ
ไป
ไปทางพี่เนาะเขาเป็นเนาะ
เออไปพุ่น พุ่นละไป อ้อมคลองมันก็สิไปโอ้ยาวพี่น้องครับ ไปอีกข้ามไปอีกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับนะเป็นคลองบ่ใหญ่ดอก
คุณเอาขาซ้อนเนาะ
ถ้าอยู่ทางเหนือเขาเจ้าก็สิเอิ้นไอ้ ร่องเหมือง บ้านผมอันเอิ้นห้วย <laughs> ห้วยปูนพี่น้อง ซื้อห้วยเนาะซื้อห้วยปูน แต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็ หายิงหนูแถวนี้แหละครับผม ห่างป้าอ้อยเริ่มเริ่มไปนี่แหละแม่นเบิดเนี่ยมองหากินผมนะครับ ไปพุ่นก็เป็นภูนะครับนะ ภูหน่อไม้ปลาหน่อไม้ ไปทางไหนยาย
ไปทางพุ่นพอลงไง
ไปไปพุ่นเนาะ เอายายว่าใส่นี่แหละอีหลังนึงว่าท่านวะเอาวะ นี่ครับ ค่อยๆได้ยาย
เรื่องมันน่าหลาย
มันขนาดนี้ครับ ขนาดเท่าแล้ว เท่าเรายังอยากมานำลูกนำหลานอยู่พูดนะ มื้อเช้าเราที่หมานประมาณกัน <laughs> ถ้าเบิ้งนำเราด้วยครับเด้อมื้อเช้าครับคอยติดตามชมให้กำลังใจเราเนี่ย
โอ้มันหวานเด้อ
ครับผม โอ้ยปีนท้องละงางแล้วนะ <laughs> งัดมาเนี่ยเออ นั่นละ ที่หมานประมาณเบิ้งมารุ่นนำกัน โอ้ฟ้าก็สดใสพี่น้องครับ ที่ฟ้าก็งามนะครับเนาะ ใส่ไปสามหลังแล้วพี่น้อง ถ้ารุ่นถ้าเบิ้งนำกันมืออื่นพุ่นละ นี่แหละครับเถียงนาทางอีสานบ้านเฮากะสิเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ยายว่า พูดนะ ปวดลงแล้วพี่น้อง อ้าว เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วล่ะพี่น้องครับ อีกเหลืออยู่ประมาณหกหลังครับนี่ครับ เหลืออยู่หกหลังก็สิใส่ อันนี้ก็เถียงนาพี่น้องนะพี่น้อง เถียงนาญาติ ญาติญาติกันนะครับเนาะ เถียงนาญาติญาติกันก็สิใส่ ใส่สระพร้อมครับผม ใส่ทิมไว้สระพร้อมนะครับนะ ใส่สระไว้ก็สิอีกจากหลังวะ ใส่นี่หนึ่ง สองหันสามสี่ห้า โอ้ได้อีกหลายหลังน่าจะใส่ไว้สายแล้วพี่น้อง อีกห้าหกหลัง เพราะว่า ก็เริ่มค่ำแล้วครับผม อีกหลังนึงก็สิใส่ไว้ตรงตรงนี้ครับใส่สระห้าหลังนะครับเนาะ เอาพี่น้อง หลังต่อไปครับผมยายวะ ลงมึงเราได้หมายแล้วครับผม นั่นเป็นไง มาเบิ่งมาลุ้นกัน เหลืออีกห้าหลังผมก็สิขอตัว เฝ้าไปใส่เนาะครับเนาะเดี๋ยวมันก็สีค่ำสีมืดแล้วครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วล่ะพี่น้อง อยู่ในกล้องมันก็อาจสิสว่างแน่เนาะครับเนาะเพราะว่า มันเห็นท้องฟ้าพี่น้องมันก็เลยทรงสว่างนะครับเนาะที่แท้จริงแล้วมันก็ มืดแล้วล่ะพี่น้องเริ่มมืดแล้ว สิพายายเฝ้าใส่
ปลาก็เข้าบ่
ป้าก็เข้า
ปลาซิวก็เข้า
ปลาซิวก็เข้า มื้ออื่น ถ้าเบิ่งนำกันถ้ารุ่นนำกัน
มื้ออื่นหารุ่น <laughs>
ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นนำยายแต่ว่า
มื้ออื่นหารุ่น
สิหมานบ่หมานก็
เอาไปใส่ไหนใส่สาบ่
เออใส่สระหมดป้านี่แหละ มัน อีกห้าหลังครับผม เอาผมก็สิขอตัวใส่เรามื้อมันถ้ารุ่นถ้ายามกันนะครับเนาะ ใส่เฝ้าใส่ก่อนครับมันเริ่มมืดแล้วครับผม พายายใส่ให้มันแล้วกันเดี๋ยวอายุห้าหลังพี่น้อง นี่แหละ ความมั่นของเรา ไปผมก็ขอตัวไปใส่ก่อนนะครับเด้อมื้อค่อยจังทารุณทายามครับ
ย่างไปแล้ว <laughs> ใส่แจพุ่นรุ่นทำ เออ
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับตอนเช้าๆนะครับเนาะ
<laughs>
ที่มายามกุ้งพี่น้องครับ
พยายามกุ้งแล้ว
มายามกุ้งครับพี่น้องยายวะ
<laughs>
บรรยากาศหนาวให้พี่น้องครับหน้าหนาวนะครับเนาะ ดักกุ้งตอนหน้าหนาวสิหมานบ่
โอ้หนาวสุวรรณคูหา
มารุ่นมาเบิ้ง นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะ จังไหนกะ พยายามเลยนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากันเลย
มา
ไป เบิ้งหลังแรกพี่น้อง เบิ้งที่หมันหรือบ่หมัน เบิ้งนำกัน
หวานบ่หำ
โอ้ ได้อยู่ดิใหญ่
อือ
โอ้กุ้งหลายอยู่ตัวนี้ไหม
อันที่นี่บ่ใส่หันเท่าน่ะ
ได้ปนอยู่ได้ปนอยู่
เนาะ
เออ ให้เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งอ่ะ สันเบิ้งเด้อพูดน่ะพี่น้องครับ
อืม ถือหลายเติบอยู่
โอ้บ่หน่อยบ่หน่อยไปพุ่นเอาไปพุ่นเอา
บ่น้อย
หลังแรกแหกหมานพี่น้อง ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นนำกันอีกต่อไปอีเหลือเก้าหลังครับ โอ้มันมันอยู่ครับผม สมเราอยากมาอยู่ดอก
วางไว้นี่ก็เนาะหำ
เออ
วางไว้นี่แล้วค่อยมาสอบเรียงกันไว้
เออวางไว้นี่ค่อยถอกก็ได้ มันจะช่วยลงให้มา มันสีเมื่อนมา เอาหลังที่สองครับผม
หลังที่สองแล้ว
โอ้ปูก็เข้าไปเลยหลังนี้
<laughs> ปูอันพระเทพ
หลังนี่
บ่เข้าบ่หำ
ได้อยู่แต่ได้บ่หลายเท่าหลังแรก เอา เอาไว้นี่แหละยาย สองหลังแล้วครับผมเดี๋ยวค่อยมาที เดี๋ยวค่อยมาทีรอบเดียวนะครับเนาะ ทงให้ทงนามีฮอดเสียงเพลงพี่น้องครับซุ้มมือนะ ใส่ยุดแถวๆไทยหมู่บ้านนะครับเนาะ
ว่านี่บ่
วนอยู่พุ่น เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องหมอกก็เต็มอยู่ครับ
หนาวเด้อสุวรรณคูหา
พระอาทิตย์ก็กำลังสิขึ้นครับผม นะครับ พุ่นใหญ่ นี่พุ่น
มันบ่ บ่มันยืน
โอ้นี่นี่หลังนึงมาเลย
นี่ยืนดังนึง
เอาเดี๋ยวยายซื้อเลื่อนครับ ถ้าให้เราไปเอาอยู่ เก็บยุสาครับผม เบิ่งมาลุ้นกัน
หมานบ่หมานบ่
ก็ได้อยู่
เขาเจ้าใส่ดูน่ะ
เจ้าใส่ดูเราวะ
อือเขาเจ้าใส่บ่เซาจักเที่ย
ปลาขาวกับกุ้ง
อือ
ต่างไหนเอา ไว้นี่แหละยาย
เอาไว้ ไว้นี่ละ
ไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งต่อไปครับ เอาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง แสดงว่าฟังนี่คนใส่หลายด้วยนะยาย
ใส่หลายเขาเจ้าใส่หลายกุ้งเขาเจ้าใส่ไข่บ่เซาจักเที่ย ยายใส่ใส่ยายใส่น้ำปลาหกหกพูดดิหำปลาหกหก
ได้อยู่บ่
เออคือดู
มันก็ได้อยู่ ได้ก้อยได้ป่นให้ละมื้อนี้นะ นี่ครับ
เออ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลงานตอนเทแล้วเทเดียวนะครับเนาะ อ่ะมาเบื้องหลังนี่ครับ หลังนี่ก็ที่เป็นหลังที่ห้าครับผม ใส่ไว้สะห้าหลัง ใส่ไว้ ห้วย ฝั่งนั้นมันหกมันใส่บ่ได้นะครับนะยาวไปพุ่นนะครับ มาเบื้องหลังนี้ หลังนี้เราก็ใส่ไว้นี่แหละ ห้วยมันก็ที่สั้นๆนะจากน้อยครับ มันปูมันนะยาย
เออ
โอ้หลังนี่คือหลายแฮะ กุ้งไหม
ใส่อันจะเป็ดปลาหกหกจะจะหุ่นใส่ปลาหกหกนะคือดีดี
อืม พูดนะ โอ้หลายอยู่ครับผม ไม่คิดว่าบ้านเกิดที่หลายปะนี่นะ กุ้งนะครับ อยู่ทางเหนือมันไม่ได้หลายปะนี่นะครับในใช้น้ำ ร่องเมืองนะครับ แต่ว่าอยู่ทางอีสานบ้านเรา ผมไม่คิดว่ามันสิหลายนะครับนะ ได้เป็นปนได้เป็นแก้วอยู่พี่น้อง
นาเอาจำ
เอายายไปเบิ้ง
บอกอัน เดี๋ยวไปกูมีอันใส่กิน
เออ
บอกเอามาให้แม่ได้ก็บอกมาว่า
ลูกสายไงเราเอาไปใส่ เบื้องหลังนี่ก่อนเอาให้ยายไปเบิ้งเบิ้งดีๆนะเมื่อนดิ เบิ้งหัวรุ่นนำกันพี่น้อง เบิ้งหลังแรกอยู่สาเนาะครับเนาะ สีได้บ่สีหมานบ่ ยายเบิ้งครับ โอ้เหลียวไปก็สิเป็นสีโอ้ปลาพี่น้อง โอ้ปลาขาวกับกุ้งครับผม โอ้ได้หลายอยู่ใหญ่ โอ้มันหมานครับผม เบิ้งครับโอ้ผลงาน พูดนะเต้นนกเด้งนกเด้งอยู่ครับผม
กุ้งถึกว่าหำ
โอ้กุ้งกุ้งก็หลายอยู่พูดนะ มันซ้ำหลังแรกครับมัน เอามันมัน ไปเบื้องหลังไหนก่อนพุ่นไปพุ่นไป เอามาเบื้องเราใส่ไว้หลัง เลี่ยมเนี่ยพี่น้องหลังนึงครับผม
สอง
แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามพุ่นอีกสามหลังครับ ใส่ไว้มองป้าหกมันก็สิ ทรงสีหลายๆแน่เนาะกุ้งก็ได้ครับ หลายบ่ หลังนี้ ทรง
น้ำนี่บ่หลายปานใด
กุ้ง กุ้งกระโตทรงน้อยๆนะครับนะ ปลาขาวพี่น้องครับ ปลาขาวปลาซิวหางแดง ได้อยู่ได้อยู่มันนะเอา ใส่ไว้สิบหลัง เอามาสิบหลังครับ ไปไปเบิ้ง เหลืออยู่สามหลัง รุ่นเบิ้งนำกันพี่น้อง อืมเอาวางไว้นี่ก่อนใหญ่ คุณพี่น้อง ขาว ขาวอักลากครับผมปลาขาวครับน้อง ไปเบิ้ง
เฮ้แสงนี่บ่
เอามาเบิ้งหลังนี่ครับผม
ไม่อยาก
เป็นไรยาย เบิ้งอันมองเป็นแปลนกับอันนั่นนะ คุณนะเบิ้งเอา <laughs> อย่าบอกแล้ว <laughs> เป็นไหน ถ้ามันจีเข้ามันบ่มันบ่ยากถ้ากุ้งมันหลายนะ คุณนะครับเบิ้งเอารถ ปลาขาวกุ้งนะครับ พูดเห็นปะ อยู่ตรงกลาง
ไว้หัวมันยันนี่
โอ้มีปลาไหลบ่
ก็สิมีอยู่นะ
เบิ่งมาลุ้นกันครับผม ได้หลายบ่โอ้ได้อยู่ได้อยู่
นี่บ่หลายปานใด
ได้ปนอยู่ได้ปนอยู่ หลังละปนอยู่พี่น้อง พูดนะเต้นดงเด้งดงเด้งเดี๋ยวไปเบื้องหลังสุดท้ายนะครับนะ ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้คุณยายนะครับ ยายแล้วมันหากินพี่น้อง ยังไงก็ฝาก ช่องน้อยๆคือเก่าละโอ้หลังสุดท้ายคือมาหลายแท้ยาย เฮ้ <laughs> ปลาด ปลาซิวกับกุ้ง มามาเลย ขึ้นไปขึ้นพุ่นอ่ะพุ่นขึ้น
เนี่ยกินนี่ได้ยุบไป
นี่อยู่ ไปเบิ้งผลงานนำกันพี่น้องบัดนี้สิพาเทใส่กระทุนะครับนะ อ่ะ
ใส่น้ำ อย่างคือกินอยู่
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เลี้ยวเลี้ยวเบื้องบรรยากาศอยู่น้ำทงน้ำท่าแล้วเป็นแต่มีหนูดิพี่น้องแต่ว่ามัน
คนหากินหลาย
บ่มี หลังคาเฮียน ทุกหลังคาเฮียนต้องหาหนูพี่น้องครับเขาเจ้ามั่นหาหนูนะครับนะ เขาเจ้าหาหนูเจ๊งนะครับพี่น้องทางอีสานนะครับ คือจังทางเหนือเขาเจ้าบ่ค่อยหานะครับเนาะ ร้อยหลังคาก็สิหาอยู่ว่างยี่สิบหลังคานะครับ ทางเหนือนะครับ แต่ว่าอีสานบ้านเฮาบ่ได้นะครับพี่น้อง ต้องหาทุกหลังคาพี่น้องเขาเจ้ากินหนูทุกหลังคาเฮียนเอาไปเบิ่งผลงานกัน เอาไปเทเลยยาย
เทนี่ตัว เทนี่เราไปเทพุทธ
เอาเอาสุนั่นนะพี่เนาะ
เออ
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งไปเอา ไปเอาผลงานทำมาเทพี่น้อง นี่ไปเบิ่งหลังแรกครับผม ยายว่าแจ้ก้นรถท่านวะพี่น้องบ่ต้องแก้นะครับ ลานที่สวนอ๋อ จากมันที่รถนะ เอาออกพี่รถนี่เห็นบ่มันสิง่าย
อืม
เบิ้ง เบิ้งผลงานพี่น้อง นี่ โอ้ได้ปนได้ก้อยอยู่ ทำนี่ละ
เขาเจ้าใส่ดูเขาเจ้าใส่ว่าเขาจะเคีย
เอา ให้ยาย เฮ็ดให้เบิ้งพี่น้อง หบเลยยายโอ้หลังหลังนั่นก็หลายตัวนี่ไหม
อืมบ่ถึกหลังเดียวนะบ่ใครถึกหลายหั่น
ทันทันก่อน เออโอ้เหียเหียออกแล้วออกแล้ว พอละพอละ ยุ่มรถไปเลย ยุ่มพี่ยุ่มพี่ เออวางไว้ นั่นแหละ จับจอจอเออ เรามันพี่น้องครับมันหากิน ขาดขาดนงขาดนาก็เป็นเนี่ยนะไม่ธรรมดาเด้ครับยายผม
ถ้ามีเวลาว่างเวลาว่าง มันบ่มีประโยชน์ เนี่ยดึงเอานะเออนั่นแหละ
ได้บ่
นี่
เบิ้งพี่น้อง เบิ้งกุ้งสดๆครับผมยามมื้อเช้าเอามันมัน ปลาคาบของตัวซ้ำนี่แหละพี่น้อง ตัวน้อยอย่างนี้
ครับของก็มี
อยู่เหนือทางทางเหนืออู้ใหญ่กว่าเหรียญสิบเด้อ
นี่นะวะ
เออปลาคาบของ นี่ใส่ละ อ๋อขาดตัวนี้ เอาเบิดแล้ว
ค่ะ
เอา เบิ่งผลงานสองหลังแรกพี่น้อง ได้ก้อยครับผม เบื้องหลังต่อไปอีก เดี๋ยวจกปูกันเอาปูกัน
อืม โอ้ตัวใหญ่ให้เนาะ ปูพระเทพ
เบิ่งปูพี่น้องโอ้ปูคุณนะ
เอาใส่ ปูพระเทพเพิ่นเอามาให้ปล่อย
เอาใส่นี่แหละ ปาดว่ามันได้หน่อยบ่หน่อยเด้น่ะยาย
เนื้อบ่น้อยละพุ่นน่ะ อืม
เอายุ่มยุ่มยุ่มใกล้ๆเลย มือนี่จกพี่ เออมือนี่จกนี่ เอานี่ ขึ้นมาเลยแง่ขึ้นมาเออ เอามารุ่นมาเบิ้งพี่น้องเออสิเห็นไหมหลังแรกบ่คล่องหลังที่สองคล่องอยู่ครับ พูดนะเบิ้งกุ้ง เบิ้งกุ้งเบิ้งปลาพี่น้อง ได้ก้อยแล้วล่ะมื้อนี้เบิ้งละ กุ้งก็ตัวงามอยู่ดอก
กุ้งมันจะตัวใหญ่
เบื้องหลังต่อไปครับผมเดี๋ยวอยู่ จากหลังสองสี่หกเจ็ดหลังพี่น้อง เอาเบื้องหลังนี่บ่เนี่ย หลังที่สี่หลังไหนครับ เออโอ้เริ่มคล่องแล้วครับผม เอาไม่ต้องไปแก้ข้างล่างดอก แบบนี้ง่ายกว่า นี่ใส่ละหูมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดึงออกมาเลย เบิ่งใกล้ๆกันกันพี่น้อง มันหมันมาเลย หมดแล้ว เบื้องหลังนั่นเลย
หลังนี้น่ะขี้ได้ก็มูล
ฮะ
<laughs>
ที่ไรก็ได้อยู่
เออขี้ได้ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่หลายๆเท่ามู
ถ้ามันมีมันเข้ารถดอก ไม่ต้องอหย่างมากหรอก
กุ้งน่ะสิ
อืม ถ้ามันมีไม่ต้องยากเข้าเลย ปูมัน เป็นบดิน หลังนี้ก็ได้บ่หลายพี่น้องเราวะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามาหาสร้างบ้านอยู่ ทงไฮ่ทงนาเบิดเราพี่น้องครับ สมัยตะกี้โอ้ เป็นตะย่านนะครับนะ
ภาคใต้นะ
โอ้เบิ่งปูแม่ คุณครับ
เอาสิตัวบอกไง
เอาเดี๋ยวผมสิ เอาปลาออกให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวยายสีบ่ทันพระนะครับไปทันเพลนะครับเนาะ
แต่งาน
ผมขออนุญาตเอาทันแจ้งหัน เบิ้งนำกัน อันใจที่เอา เฮ็ดสูตรป้องไว้ให้ยายเบิ้ง
<laughs> ยายบ่เคยติ
โอ้
ยายบ่เคยยายบ่คล่อง
เอา เดี๋ยวค่อยเบิ้งผลงานนำกัน อีกเท่นึงนะครับโอ้หลังนี่หลายพี่น้องเบิ้งใกล้ๆพุ่นนะ เบิ้งครับผมขาวอักลากเลย เป็นปลาซิวหางแดง
ชื่อหางแดงนะบกแสบ
ปลาซิวหางแดงมันตัวน้อยนะครับเนาะมัน ไอ้สี ติดตะไคร่เนี่ยติดตาตะไคร่
ไม่ได้เลยดิ
โอ้ยหลายแล้วเนาะ
หลังนั้นหลังนี้
สิบหลังพี่น้อง เห็นผล หัวอาหารปลาดุกไส้กลางนะครับเนาะ ตามจริงมันก็มีหลายสูตรอยู่ครับผมแต่ว่าผมใส่สูตร นี่นะครับสูตรง่ายสุด โอ้หลังนี่หลายอยู่ หลายอยู่ครับผม ถ้าให้พี่น้องเบิ่งนั่นนะใกล้ๆนะ เบิ่งเนาะครับเบิ่ง เห็นบ่
เห็น
พูดนะ ผลงานเหลือสองหลัง
ได้หลายได้หลายตั้งหลาย
เหลืออยู่สองหลัง
อืม ได้เป็นโลพุ่นโล
โอ้ เบิ่งหลังนี่พี่น้อง เบิ่งครับผม <laughs> หลังนี่หลังเดียวให้มันเข้า
<laughs> คันได้คือหลังนี่เหนียวเนาะ
เออ ถ้าได้คือหลังนี่นี่ว่าธรรมดาครับ พูดนะ จังจังพี่น้อง หลายอยู่ โอ้หลังนี่ก็หลายอยู่
อืม หลังนี้ก็ได้ใหญ่
เบิ่งครับผม พูดนะปลาขาวเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวยาย เห็นบ่ ตัวงามคักเด้สดๆเลยนะ
อ่า
อ้าว
โอ้ย
ผลงานนำกัน
ได้เป็นโลคนตัวนี้
เอ๊ะ เบิ่งผลงานพี่น้อง บ่น้อยนะครับ เอาให้ยายโชว์ดู จกสาวเบิ่งดูยาย สาวพี่น้องพี่น้องมึงเนี่ย
มีแตะกุ้งตัวบักง่ายพุ่นน่ะ
พูดนะครับ
ได้หลาย
ได้หลายอยู่
เออกุ้งมีแต่ตัวใหญ่
ที่พายายไป บ้านแล้วล่ะครับผม ครับผมสำหรับ ดักกุ้งมื้อนี้นะครับ ยายก็ได้ไปแนวได้แนวไปกินใน
ๆแนวไปกินง่าย
กินง่ายแล้วครับผม ได้ผลงานก็ นี่แหละครับ กุ้งได้อยู่ประมาณโอ้
โลนึงนี่ละ โลไป
หลายเติบอยู่ดอก ครับผม
หลายเติบอยู่
สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับกับยายนะครับเนาะ จังไหนก็เป็นกำลังใจให้ยายผมน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับนะเรามักหากินพี่น้อง
หากินทำงาน
แต่ว่าหลานมีโอกาสกลับบ้านกลับซ่องครับผมก็เลย ได้มานำหลานนะครับเนาะก็เลยชวนเรามาเรามั่นขนาดพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิขอตัวลากับยายไปหาเรียกกุ้งเรียกหอยออกจาก กระถางแล้วแล้วก็ไปหา ก้อยเนาะยาย
จ้า
หาก้อย แซ่บๆแล้วว่าก้อยสีเฮ็ดไปอย่างไปวัดบุญนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้
บ๊ายบาย
<laughs>
เนี่ยอยู่หน้าห้วยปูนน่ะไหลยังน่ะย้ายไปใส่น่ะ อยู่ห้วยปูนน่ะ